สวัสดียามแลงครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านคนบนดอยเช่นเดิมครับ มาดูวัตถุดิบในวันนี้ครับ จะเป็นเนื้อครับชิ้นงัวนะครับมันนี่ แบบติดมันนะครับเนาะนี่เดี๋ยวจะมาย่างครับ ย่างจิ้มแจ่วขมเนาะ แล้วก็ นี่อันนี้เป็น เนื้อน่องลายนะครับเนาะ อันนี้เอาไอ้อย่างก็ งูพังผืดมันออกแล้วเนาะที่มันเหนียวๆเนี่ยครับแยกออกไปครับ
เอาทานไฟไว้เลยเนาะ
อันนี้มันเหนียวเนาะ นี่เดี๋ยวจะแยกเอาแต่เนื้อออกมาครับ มีดไปแรมมามีกันนั่นนะ ต้องเลาะออกมันหมดนะครับเนาะที่มันเหนียวๆเนาะ นี่ครับเชฟนกจัดการต้องบางๆนะครับเนาะเนื้อน่องลายนี่ส่วนใหญ่เปิ่นเอาไป ต้มไปตุ๋นไปนึ่งครับเนาะ แต่หั่นบางๆซอยจุก็ได้อยู่
อยู่ไหนอะ
เออ
จานอยู่ไหน
ไปเสาะ
จานหมีจานใส่ผักให้ละ <laughs> ซอยไปก่อนซอยคาเขียงนะ
ไม่ เอาใบตรองมาจ้ะ
นี่ เปิดปูซาข้างนั่งไปนั่งอย่างหลังรถน่ะ ฮะ ไปนั่งหลังรถ รถไหลมาครับเนี่ย รถซาจัดกว้างอ่ะผมไม่ให้นั่งสักคนอ่ะ ย่านหา
เกรงใจค่ะ
เกรงใจซาดนะ นี่ ครับต้มเอี้ยทำเจียวขมกันเนอะ นี่ อ๋อ นี่ครับเนื้อน่องลายครับนี่ ครับขัดเอาเอ็นมันออกแล้วเนาะ ปาดเอาเอ็นออกหมดละ เนี่ยพร้อมจะเอาไป ย่างก็ได้ซอยจุก็ได้ไปจุ่มก็ได้ครับนี่อันนี้ก็จะเป็นหมู เอ็นเหนียวๆมันนะครับเนาะ นี่ เชฟนกกำลังซอยเนาะ นี่เชฟนกบอกเอาไปต้มใส่ดีนะครับใส่พริกลาบ นี่ครับสำหรับคอเหล้า <laughs> คิดเหล้าทั้งหลายครับ ขมงึดงึดขมขมเนาะ ต้มน้ำอีกครั้งครับนี่ มาใส่เลยครับ
นี่มันใหญ่ลงไปกัน
เอ็นของเรา
เอาอย่างนั้นมาหั่นก่อน
อันนั้นต้องหั่นก็มันได้แหละ
หั่นนี้ไป
นี่ครับ ใส่จักไข่ลงไปนี่เป็นหมูเอ็นเหนียวๆครับเนาะ ดีเอาจ้อนมาตวงหน่อยเหรอ ใส่ดีสักจ้อนสองจ้อน มาสิครับ มาในกล้องสิครับ <laughs> ท่านผู้ชมไม่เห็น ดีงัวเผื่นเด่นยังมีอยู่ครับเนาะ ต่อเขียวเลี้ยวอ่ะ
ช้อนเดียวก็พอนะ
มากขมอ่ะ
ช้อนเดียวก่อน
ขมตายมาว่ากันจอดรถล้นได้เหรอ
ได้อยู่
<laughs> ล่นล่นขนาดละอ้าวเจ้าล่นล่นแล้วครับ ดอก นี่สำหรับสายเคี้ยวครับสายเคี้ยวแก้มเหล้าครับจะเอาเหนียวเหนียวเงือดๆหน่อยแต่อร่อยครับ ลูกอ่อนนี่ก็ต้มตัวเอ็นก็ได้นะครับเนาะนี่ เหมาะครับ เนื้อย่างของเราพร้อมนะครับเดี๋ยวมามักนะครับเนาะไปดูครับ นี่ หมักกันง่ายๆนะครับ ใส่แค่เพียงน้ำมันหอย หมักไปหมดเลยเนาะโอ้โหนี่ประมาณเป็น2 โลปลายเหมือนกัน มันหอย ย่างมันจะได้หอมๆครับอร่อยกลมๆครับ รสดีครับพุกๆไปหน่อยเนาะ <laughs> สักสองเผื่อปีนเผื่อปีน พอละเดี๋ยวเผื่อหลาย เอาละครับ นี่ ต้องกล้วยปิดไว้ก่อนครับกันแมงมันเป้าครับแน่
เอิด
นี่ครับใส่หอมแดงด้วยนะครับนี่
เยอะๆเลย ซอยหมดเลย
ต้มสูตรไหนนี่ใส่หอมแดงด้วยผมเคยเนี่ยสักที
จริงๆมันต้องใส่เป็นลูกอะ
ฮะ
ต้องใส่เป็นลูกพี่สัตว์ลืมสะซอยหมด
มีอยู่ในห้องน่ะ
อ้าว
<laughs> ต้มขมใส่หอมแดงมีเหรอเป็นแกนกับมีเหรอ
ไม่เป็นไรแบบนี้แหละ
อันก็ได้กินตัวอ่ะ
สูตรอินเดีย
นี่ครับ สูตรเชฟนกนะครับน้องหอมแดงด้วยน้ำปลาด้วยครับ
จริงๆมันต้องใส่เป็นลูก
เอาเข้ากันเป็นจะเป็นต้มขมเอ็นนะเนาะ
นั่นแหละจะทำต้มขมเอ็นนั่นแหละ
ก่อนจุ้งครับ
ผงนัว
รสดีรสดี
ผงนัวไปไหน
ผงน้อยเหรอ นี่ รับตาครับนี่ <laughs> รับตาเดี๋ยวได้หัน นิดเดียวนิดเดียว
ใส่เยอะนัวเยอะใส่น้อยนัวน้อย
อ๋อไปแล้วครับพริกลาบลงไปด้วยครับ ต้มขมเอ็นใส่พริกลาบครับ
ไปตามด้วย
สูตรเชฟนก
ชิมก่อนแล้วก็ตามด้วยผัก
สูตรสายเมาฮะ โอ้โหใส่เครื่องเทศด้วย เอานี่
สูตรสายเมา
ก่อนป่อนกนี่หุ่มกินก่ะจำสูตรป่อมากะฮะ
สูตรกินเองนี่แหละ
สูตรกินเองนี่แหละเนาะนี่
ใส่น้ำปลา
ดูครับ นี่เป็นเนื้อเอ็นติดเอ็นเนาะ
น้ำปลา 2 ช้อน
นี่
ครับ เคี่ยวดีก่อเคี่ยวดีก่อ เคี่ยวเต็มปากเป็นยะ
เลี่ยงซ้ายเลี่ยงขวาชุดเข้ากูอ่ะ
<laughs> ครับ เงืดๆนะครับเนาะ
ขม จำลม
ใส่ดีอ่ะ ใส่ดีใส่พริกลาบอ่ะ นี่ครับ
เนาะ
นี่ครับเนาะ มา
แบบนอนหน่อย
เจอหนังหมอไปเหยกัน
กินห้องกันมะครับ
ได้ไม่ใช่พักกันนะ
ก็มันเหนียวต่อได้ครับ เป็นห้องงึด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 กำลังดีครับครับเดี๋ยวเริ่มย่างจีน โอ้โหนี่
เดี๋ยวนี้
ต้องติดมันนี่ครับ
แข่งขาอ่อน อ่อนแข้งอ่อนขาละ
นี่ มันเนี่ยครับมะ มักน้ำมันหอยครับ เอาอันนั้นเลยน้อง พอก็ไอ้ เม่มม่าม ครับโอ้โห เต็มแคลพอดีครับ เอาปีนปีน นี่โอ้โห มา
ปีนมาจ้า
เอา ตายแล้วไม่แล้ว ขนาดขี้เจ้าปุ๊กแล้วเหรอเนี่ย
มีเดียม
สไลด์แผ่นใหญ่กันเลยนะ
โอ้โหไม่ก็ลามไปวุ่น
มีเดียมแรนะ
มีเดียมแร
อ๋อมันไม่ใช่มีเดียมแรมันเป็นแร
ครับ ออกน้ำตกเนาะ ช่ำๆเลย
มา
คนมาดอยขอก่อนแล้วเนอะ
แก้ข่าวนะครับนะ
เดี๋ยวก่อนขอแบบติดมันเนี่ยสุดยอดมันหอมครับย่างใหม่ๆนี่ ติดมันมีเนื้อตัวนี้ จิ้มแจ่วขมกันละ
ดูล่ามา
นี่ครับมันย่างครับติดเนื้อครับนี่
มาละมา
สุดยอด จิ้มติดมันนะครับจ้องย่างปุ๊บกินปั๊บมันจะอร่อยสุด เป็นกับแก้มก็สุดยอดกินกับข้าวนึ่งกับเมาะ
มาเอาเลยกินมาเลย
อืม
ยักษ์เข้าอ่ะเดี๋ยว
<laughs> เป็นโดนตัวเอ็นมันก็ นี่ติดมันเนี่ยพระเอกโอ้โห
เอา
ติดมันอ่ะสุดยอดอ่ะ ดู เด้ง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  เด้งหรือมือสั่นเนี่ย <laughs> ครับนี่ชอบมากติดมันย่างใหม่ๆ สุดยอด ยิ่งอากาศเย็นๆนี้นะครับเนาะ กินของย่างมันเหมาะแล้วก็ถ้าเราทิ้งไว้นานเนี่ยมันแบบดีย่างปุ๊บกินปั๊บอร่อยครับโอ้ย
เอานี่คือ วิธีชิมนะ
มันมาเสริมอีกแล้วขอมันไปกินมา <laughs> เอามันมาทางนี้
พี่จิ้ม
พี่ใส่อันนี้เหรอ
เขานึ่งครับ เอามา
ฮะ
อันนั้นน่ะ
แจ่วอ่ะ
ถ่ายกับไม่ทัน
อร่อย
พ่อบอกใส่ดีเยอะเลย
แจ่วขมดี
ผม
อร่อย
อำลำนี่ข้าวเหนียวมาละ คนบนดอยขอนะครับ ติดมันแหมชิ้นหนึ่ง ติดมันที่ย่างใหม่ๆนี่คือสุดยอดแล้วท่านผู้ชม
ทำ ที่เอ็นมันเหรอ
สุดยอดอ่ะ มัน
พี่สาวอาจารย์เหรอ
หอมมาก โอ้ใจไปไหวครับขอเข้าทั้งหน่อย หยอดเข้าไว้ทีหลังครับ
ผมชอบเนื้อย่าง
เนื้อน่องลายครับ อันนี้เอาเอ็นติเหนียวๆออกหมดแล้วนะ
นี่
นี่
น่องลายเหรอ
ย่อยครับย่อยครับ
เชฟนกเขาซอยออกหมดแล้ว
ดิบๆเลยนะครับ
เหลือแต่ที่นุ่มๆครับ เนื้อตัวนี้ซอยบางๆก่อนนุ่มใช้ได้อยู่มันจะงึดๆงึดๆครับ
ขมจมลม
สุดยอด
ขมลำดี
อ๋อ เข้าทั้งหน่อย
นั่นไงพ่อผักอ่ะ
ฮะ
เออ
เข้าครับจะเข้าจะเข้า
ไม่เอาราคา
ผัก
ผักไม่เอาไปแก้มเลย
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
เหมือนกับซาจีนเลย
โอ้
นี่ทั้งข้าวทั้งเนื้อ
อันนี้ผักแก้มนะฮะผักแก้ม
ซูชิเนื้อ
ผักแก้มผักแก้มครับ
นี่นี่
เอ็กถึงว่าเนี่ย
ถึงครับถึง
ผักแก้มนี่นะ
นี่ครับ
นี่ด่วนนะเนี่ย
อ่ะเลยใกล้เด้อ อ๋อนี่
นกอยากกินซ่าเหรอ
ได้แต่มองตอนนี้
เออคนมักจีนจ้างจีนละ
อะไรอ่ะส้มตำ
อร่อยครับ
ส้มตำ
ไปหยิบช้อนให้ผมหน่อย
ตำส้ม
เฮ้ยมากินตับเฮ้ย
นี่
อ่ะ
จริงๆต้องซื้อตับวัวมาด้วยนะ ต้องจุตับวัว จะอร่อย
ครับ ต้มสักหน่อย
ที่ไหนแต่บัว
แต่ต้องไปกาดแบบที่เขาเพิ่งฆ่าถ้างั้นมันไม่สด
หยด
จัดเต็มวันนี้
โอ้นี่เด็ดครับ
เอา อันนี้นี่เห็นมันแบเยอะๆนะ แต่กินเมื่อกี้กำนี่ลดลงมาจะนะ
น้องนกกินตำส้มอ่ะ
มันแบไง มา
นก
ฮะ
ซูชิซูชิ
ตำส้ม
ลำกว่า น้ำส้ม
ไม่เหนียว อร่อยครับ
สุดยอดครับ
หั่นบางๆนุ่ม
นี่ครับน้ำตกครับ
นี่เนื้อติดมันย่างม้ามย่างครับ ทำน้ำตกครับอันนี้ทำหลายๆแบบกันเลยครับ
บีบมะนาวน้ำตก
มะนาว มันก็ต้องมีมะนาวข้าวคั่วเนาะ พอก่อนนี่มะนาว
มีอยู่นะ
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนช่วยป๋าทำมานะใส่ให้
อ่า
ป๋าหามะนาวมาเลย พริกเลยนะป๋า
พริกไม่ ใส่พริกลงไป
ชอบเผ็ดมากไหมครับ อ้าวเดี๋ยวป๋ากินไม่ได้ ครับ เนื้อน้ำตกครับปลาร้าสักให้มันนัวๆครับ
พอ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 
แทนเราแทนน้ำปลาไปเลยได้ไหม
พอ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 อย่าใส่เยอะมันจะ เหม็น
เหม็นอะไรปลาร้าหอมๆโอ้โหป๋า
เหม็นเหลือ
มันจะเหม็นมันจะเหม็น
แต่ก็มีกลิ่นน้ำปลานิดนึง
ใส่ไปเลย ข้าวคั่วใส่
รสดีปลายช้อนนะครับ สาเดี๋ยวขอน้ำซุปหน่อยเด้อ
พ่ออย่าเต็กแรง
อย่ากดแรงนะอย่ากดแรงนะ คว่ำนะไม่ได้กินนะ
มือจับไว้อยู่
คว่ำนะปลานะ
เดี๋ยวแก๊สกระป๋องมันจะสด
เดี๋ยวแก๊สมันน้อยนี่
ได้แล้ว
เอก ชิมเบื้องต้นเหรอ
ได้แล้วครับ
ลองเอาจ้อนชิมเบื้องต้นเหรอจางยังจะได้ใส่ตอนนี้ครับ
เอาละครับผมชิม
ปรุง
ชิมเลย ชิมนั่นแหละ
ชิมน้ำมาหน่อย
อ๋อ อ๋อครับ
โอ้ยไม่อยากให้ชิมหรือเปล่าเนี่ย เอาละครับได้ละ ดึงเหมือนเดิมครับ
อ๋อ จีนนิ่ง
ร้อนก็ไม่บอก
ได้กลิ่นปลาร้าแล้ว
เป็นไง
สุดยอดครับสุดยอด
นัว
พอแล้วเนาะ
โอเค
เดี๋ยวผมขอหน่อยดิ ระวังประคองก็ด้วยครับประคองก็ด้วย
ต้องออกเปรี้ยวๆขมๆหน่อยนะ ดีมาใส่หน่อย ดีอ่ะ
น้ำปลาหน่อยบ่ ครับมะนาวอีกหน่อยป๋า
ปลาหน่อย
รสชาติไม่เหมือนกัน ใส่ไป
เอาละ พอ
น้ำหน่อย
พอแล้ว
เอาข้าวคั่วข้าวคั่ว
ลงมาเอาข้าวคั่วใส่ 2 ช้อน
ข้าวคั่วพุกไปครับ
ไอ้ดีมาเนี่ยดีมาหน่อย
ใส่ดีด้วยเหรอ
ใส่ดีด้วย
แต่ว่าไปนึ่งแก๊สให้หน่อย
ใส่ดีด้วยเปรี้ยวๆหวานๆ
จริงเหรอ
เออ ใส่อีกใส่อีกน้อยใส่อีกน้อย
มันมีด้วยเหรอใส่
แต่เนื้อนี่เงียบไปลงไป
ก็ออกเปรี้ยวๆหวานๆไง
แล้วมันก็ขมๆอ่ะ
ขมๆหวานๆนะ
น้อยต้องรีบกลับ
อ๋อ
เขาอาจจะไปบ้านศพ
อ่ะ
นี่เหรอ
ครับ เสร็จครับ เสร็จเรียบร้อยนี่กินกับข้าวนึ่งห่อนๆน่ากิน นกเดี๋ยวจิ้มนี่ก่อนกะนี่น้ำตกเนี่ย
อ่ะ เรียบร้อย
สุดยอด
ตักใส่จานเลย
น่ากินมากครับ
น้ำตกอีสานครับ
ใส่ห้าตัวเอง ใส่ปลาร้าด้วยนะ
ที่จริงเขาไม่ใส่ปลาร้านะ
ใส่
ใส่แล้ว
ดิ
โอ้โหคำใหญ่ครับท่านผู้ชม
ยอด
สูตรผมใส่
โลกพะโลกควายนอน
สูตรปลาจะใส่อร่อย
ใส่ปลาร้าก็รสชาติอร่อยอย่าง
เห็นไหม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 
อันนี้สูตรอีสานจริงๆ
อร่อยมันจะนัวมันจะนัว นัว
เอาละครับเอาละครับเอาละครับ
คนละแบบกับน้ำปลานะครับเนาะ จิ้มครับจิ้มเชฟเอกสลาเอก <laughs> วันนี้มันได้ไปเชฟเป็นสลา
โอ้เดี๋ยว อันนี้มันเล็กเกิน
หาเล็กไปอ่ะ
ผมขอใหญ่ๆหน่อย
สองชิ้นเลยดิ <laughs> สองชิ้นสองชิ้น ต้องติดมันอ่ะ
นี่ครับมันนะครับ
เนื้อติดมันนี่สุดยอดอ่ะ
มันไม่ติดครับโอ้โห มันจิ้มไม่ได้
ดูใกล้ๆครับ ทำไมเด้งทุก เด้งทุก เด้งทุกช็อต เนื้อมันเด้งเหรอ
หอมปลาร้า หวานข้าวคั่ว
หอมข้าวคั่วอ่ะ
เนาะผักนิดนึง
อ๋อครับ ป๊าบนี่สุดยอดครับ
สุดยอด นี่แล้ว
ปาดคอเหรอ
ไม่อร่อยให้ปาดคอเลย
อ๋อดู
ด่วนครับด่วน
ฮะ โดนแค่ไหน โอ้เข้าปากแล้ว
ด่วนดับกลิ่นปาก
เปเปอร์มินต์เปเปอร์มินต์
แต่พวกนี้เนี่ยด่วน
ดูครับ
แต่ตากล้องชิม
นี่ครับ หอมใหญ่ๆเนอะ
อร่อย
ชอบมาก ตะกี้เขากินเป็นแนว แจ่วขมเนาะ แล้วตัวนี้มาทำเป็นลาบอีสานเนี่ย มันจะออกส้ม กลมๆหอมข้าวคั่วครับ ครบรสอ่ะวันนี้ได้ทั้งขมทั้งแบบแนวขมแนวส้มเนาะใช่ไหมเชฟเอก
โอ้โห ถ้าไม่ลำให้ปาด คอ
<laughs> ปลาสามรอบแล้ววันนี้
อร่อยถ้ามีข้าวเหนียวแล้วเยอะๆนะ
<laughs> ป๋ายาวๆไปป๋า ป๋ามาเร็ว ครับ สุดยอดสุดยอด เอ๊วันนี้จะกัดกับ <laughs> กัดกับแก้มให้ก่อนแล้วนี่
นี่แหละครับ
คนย่างไปกลับไปแล้วคนย่างกลับไปแล้ว
ดูป่าดูป่า
อร่อยมาก
เป็นไงวันนี้ป๋าไปโรงพยาบาลมา
เรื่องมา
โดนหมอดูไหม
หมอห้ามกินน้ำแดง
<laughs> น้ำหวาน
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 ให้กินขาขาวแทน
ระวังนะป๋าไปโรงพยาบาลนี่ต้องระวังโควิดเนาะต้อง ปิดผ้าปิดจมูก มือต้องล้างตลอดเนาะ
แต่เพื่อนคนไปโรงพยาบาล เป็นร้อย ตีเป็นทหารอยู่ตรงคล้ายๆเนี่ย
เหรอ ระหว่างรอหมอใช่ไหม
ลองแล้วหมอคุยกัน
อ๋อก็ป๋าแดงนี่เป็นทหารผ่านศึกเนาะ ว่าจะ
เขาว่าทำไมไปเบิกเงิน 3,000 เนาะได้ป่วยไปเบิกโอบกเอาไปเบิกได้ 3,000 เขาบอก
3,500 เดี๋ยวนี้ 3,500แล้ว
3,500 3,500
รักษาพยาบาลเบิก
น่ะ
สมมุติว่าจะกลับบ้านก็ได้1,000อยู่ต่างภูมิลำเนาเดี๋ยวจะพาป๋าไปเบิกอยู่นะครับเนาะอ้าว
<coughs> เหรอ ว่า
แต่ตอนนี้ก็ ชิมกันไปครับเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมว่าป๋านี่ลบที่ไหนเนี่ย
น้ำ
ป๋าลบ
ลบผู้พานนาแก
นาแกนะ
คำสะอีมุกดาหาร
อ๋อ ลบในประเทศนะเขาเรียกอะไรกบฏนาแก
บาปผอคอสมัยออกจากเมืองไป สมัย14 ตุลา
อ๋อ จำได้ไหมพบปีไหนจำได้ไหม
ปีพ.ศ. 2121
อ๋อ21ผมยังไม่เกิดนะผมเกิด23
19 20 21
อ๋อ